สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เก่ง
มื้อนี้ก็มาตำบักหุ่งคือเก่า <laughs> ต่อไปก็สิให้ป้าโอทาหน้าทาปากเด้อ ข้อยสิลองเพิ่นเด้อ
แต่งตัวเนาะ
เออ ลองแต่งตัว เพิ่นบ่เคยทาหน้าทาปาก อาจ้อยคือกันเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง คนบ่เคยแต่ง แต่งบ่เป็น
แต่งให้ข้อยติ
เออ บ่ อัน พี่น้องเอ้ย อยากเห็นอันอาจ้อยกับอันป้าโบแต่งหน้าแต่งตาบ่เด้เนาะ เพิ่นบ่เคยแต่งจักเทื่อ เพิ่น
บ่เคยแต่ง
ปากเพิ่นยังบ่เคยทา ตั้งแต่ข้อยฮู้จักเพิ่นมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่เนาะ ป้าโอยังว่ามีแต่ทาแต่ปาก แต่ว่าหน้าตาบ่ทา คิ้วบ่เขียน
บ่เคยจักเทื่อ
เออ ลองติโป
เฮ็ดบ่เป็น ใช่ไผเฮ็ดดอก เขาจะบ่แต่งให้เนาะจ้อย
ข้อยก็ยัง
บ่เป็น
ข้อยก็ยังแต่งบ่เป็นคือกันเด้
ข้อยเห็นอยู่แต่
เดี๋ยวข้อยสิมาหาอันแต่งให้เจ้าเด้อ สีหน้าสีตาก็มีเด้อ หอมตำบักหุ่งเด้ บ่เห็นแต่ง บ่เห็นแต่งตัวแต่งหยัง บ่เห็นแต่งหน้าแต่งตา มีแต่หวีผมทากับแป้งฝุ่นแล้วก็แล้วเนาะ กับแป้งฝุ่นก็ยังยากเด้อ
แป้งฝุ่นยังบ่ทันได้มีอยู่ห้อง อีมีเมื่อแล้วก็บ่มีแค่แป้งฝุ่น
เบ้าเฮือนเจ้าบ่ได้มีไผแต่งเนาะ มีตั้งแต่อารุณผู้เดียวเนาะ
เออ ก็บ่ได้แต่งหาไผก็โม
เออ แล้วก็ยังฮู้จักทาหน้าทาตาแน่ บัดนี้เราก็เป็นคนขาวนำเนาะ ก็ทาน้อยหนึ่งก็ขึ้น
กินมันก็ติดอะเฮ้ย
แสบท้องเด้ กินแจ่วนำอาจอยมียานี่
เอาไปเลย
อาจอยซิม
ยามันเข้ม
อาปีก็ว่าจะมาเริ่มแต่งตัวน้อยๆหนึ่ง มันมีผัวนี่เนาะ มันเอาผัวนี่เนาะ
ต้องบ่แต่งกันนะ
เออ หันนี้ก็ไคกว่าเก่า ไคกว่าตอนเป็นสาว เออ ใส่เครื่องใหม่ ไคกว่าเก่า แต่กี้หันแฮงอะไรก็เอี่ยมตาล เอี่ยมตาล เบิ่งอาปีก็แล้วเด้อ ใส่มันโยมันยาตอนเป็นสาวเอี่ยมตาลฮะ ตอนนี้นี่ ตอนนี้
เห็นบ่อีโมหวานมันแต่ง
อีหมูหวานกะ มันก็ยังมาใส่เสื้อผ้าบ่มาโยมายาปานใดใด แต่ว่ามันบ่แต่ง อันนี้ติความงามหั่น มันก็ว่างาม แต่ว่ามันใหม่อยู่ แต่ว่าใส่มาโยมายา มาน้ำตาลมาเอาอันนี้ ส้มตำบ่ลูก
ตามมาส้มตำใส่เด็ด
ทำไมแม่บอกว่าให้เอาน้ำขึ้นมาให้แม่ด้วยขวดนึง
ไม่รู้อะ ป้าบอกให้มาส้มตำ
เอานี่ไปให้น้องนะ แม่อย่าเพิ่งให้นะ แอบไว้ก่อน มันเต็มดูทั้งวันเลยโทรศัพท์นี่
ผมอยากว่า
อะ ไว้ก็แอบให้ เห็นน้องไหม
หนูบอกให้มาเอา
หน้าตาเป็นตากินขนาด
แซ่บอยู่บ่ได้รสชาติ
แซ่บ
นี่แต่เจโบเนี่ยตำให้กิน ค่อยตำบักกะบ่ค่อยมีคนกินดอก
แม่
มีกะปิมันสิแซ่บอีกจัง
ไม่ แม่จะกินนี่จะได้สนุกสนานกัน
หนูก็อยากกินนี่
เอา เธอก็มาสิ พอแล้วเจ พอแล้ว พอแล้ว หลายไป
วง
นั่นแหละเด้อ หันวงกระได วงกระไดจะบ่เห็นบ่ สันกินหันจะก็ดี ซุปเผ็ดก็จำแปะแปะแปะแล้วก็แล้ว
ไอ้พวกเรากินเนี่ยตัวอยากเนาะ
เห็นบ่ค่อย เอากินมาแต่นี่แซ่บอยู่ แต่ว่ากินกับหันบ่แซ่บ
ຜັກມີຫຼືບໍ່ຢູ່ພຸ້ນ?
ຜັກເຂົາບໍ່ກິນດອກ ຜັກອັນນີ້ຫະ. ເອົາມາໃຫ້ພໍ່ ພໍ່ບໍ່ໄດ້ມາດອກ.
ໄປເອົາ.
ອ່ະ ເຈົ້າຊິກິນກ່ອນບໍ່? ເຈົ້າຊິກິນຢູ່ພີ້ບໍ່ ຫຼືຊິກິນຢູ່ພຸ້ນ?
ກິນຢູ່ນີ້ເດີລູກ ມາ.
ກິນກ່ອນກໍໄດ້ ຈັ່ງເອົາໄປ.
ກ່ອນກໍໄດ້.
ເອີ້ນ
นั่งแน่ เดี๋ยวอีกสักพักค่อยไป
ຮຽກແດ່ຕິ ຮຽກນາງນິວັດແດ່.
พี่เอามากินข้าวใช่ไหม
กินส้มตำค่ะ นิวัฒน์กินส้มตำค่ะ ລູກອ້ວນນະ.
ເອີ ກິນນະ.
ບໍ່
อ้วนทำงานอยู่หรือเปล่า
ไม่ได้ทำวันนี้ หยุด ເຈັບແອວ ເຈັບແອວ ແອວເຄັດບໍ່?
ເຮົາເຮັດວຽກໜັກຫຼາຍ.
ເຮັດວຽກໜັກຫຼາຍ ຍົກຫຼາຍນະ ເສັ້ນເອັນມັນນະເນາະ ແອວຣັນເຂົາເອີ້ນ ແອວຣັນປົກ. ແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາກິນສົ້ມຕຳນຳກັນ. ສີສັນນະ ສົ້ມຕຳນີ້ກໍກິນຢູ່ໝ່ອງເກົ່າໝ່ອງເດີມນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜັກ
ເຫັນແຕ່ວ່າຜັກ
ກໍນັ່ງຊະ ເຈົ້າຈະມານັ່ງພີ້ຈັກໜ່ອຍແລ້ວ ລູກເຈົ້າ. ປ່ຽນທີ່ກັນໄດ້ ເພາະວ່າທາງເຈົ້າສາມີເພິ່ນກໍມາ ສາມີເພິ່ນກໍນັ່ງຢູ່ຫັ້ນ. ມາກິນສົ້ມຕຳ ແລ້ວກໍ ໂອ້ ມີຜູ້ຊື້ບັກອັນນີ້ມານຳນີ້ ອັນນີ້ຫຍັງເນາະ ບັກກະທັນ.
ຄັນບໍ່ແຊບ ແຕ່ວ່າຄືວ່າຊິຄືບ້ານເຮົາ.
ມັນບໍ່ຄືດອກ ບ້ານເຮົາຈ້າງໃຫ້ກໍບໍ່ຄື.
ເພາະມັນມີຫຼາຍລົດ ແບບອັນຈະ
ບໍ່ ໂອ້ ຂ້ອຍກິນລົດໃດຂ້ອຍກໍເຈີແຕ່ລົດນີ້ນີ້. ຂ້ອຍບໍ່ເຈີຈັກເທື່ອ.
ມັນຊິຜິວ
ປ່ຽວກໍປ່ຽວແບບໄທໆ ປ່ຽວໆ ຫວານໆ ແບບລົດຊາດອອກນີ້ແຫຼະ.
ມັນຊິຫຍາບກວ່ານີ້ຈັກໜ່ອຍ ຜິວມັນ ອັນນີ້ຜິວນຽນແຮງ.
ຜັກນີ້ສີຊອບ ເພິ່ນວ່າເອົາໄປໃຫ້ປ້າໂອນີ້ ເປັນຫຍັງລາວມັກກິນ ວ່າ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍເອົາໄປໃຫ້ ເອົາມື້ຄືນກໍເອົາໃຫ້ ມື້ເຊົ້າກໍເອົາໃຫ້ແລ້ວ ຂ້ອຍເຫຼືອອັນສອງສາມອັນນີ້ຫັ້ນນະ. ເອີ ຜັກ ມາເດີ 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 ກິນກ່ອນເດີ ບັດນີ້ລົງມືກ່ອນເດີ
ພໍ່ໃຫຍ່ ມາເດີ ມາເດີ
ມາເດີ ມາກິນສົ້ມຕຳນຳກັນເດີ.
ວ່າ FC ວ່າອີຈອຍໄປໃສ່ຄຣີມໃນເຊເວັ່ນ ໃຫ້ກູຄິດວ່າ ກໍຫົວ
ໃຜໂທມາຫາ? ແມ່ນສັ່ງຂອງບໍ່? ແມ່ນຈະສັ່ງຂອງບໍ່?
ໂທທາງໄດ້.
ອໍ. ຫຼັງຈາກກິນສົ້ມຕຳມາແລ້ວກໍພາເຈ້ມາຍ່າງຕະຫຼາດ ຕະຫຼາດເຊເວັ່ນ ບໍ່ແມ່ນຕະຫຼາດດອກ ເຊເວັ່ນ ເຊເວັ່ນໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ເຄີຍເຂົ້າມາ ເພິ່ນເປີດໃໝ່ ຕັ້ງແຕ່ເລີ່ມເພິ່ນເປີດ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາຈັກເທື່ອ ກໍເລີຍຊວນເພິ່ນເຂົ້າມາ ຊວນເພິ່ນມາວ່າໄປຍ່າງຕະຫຼາດ ໄປຍ່າງເຊເວັ່ນນະ ລືມວ່າຕະຫຼາດແມ່ນບໍ່ ໄປຍ່າງເຊເວັ່ນ ໄປຍ່າງເຊເວັ່ນເປີດໃໝ່ ເພາະເຊເວັ່ນນີ້ກໍໃຫຍ່ເດ້ ເພິ່ນເປີດໃໝ່ໃຫຍ່.
ຮ້ານນີ້ກໍເປີດໃໝ່ຄືກັນນະ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ຄ່ອຍຍ່າງມາທາງ ວ່າແຕ່ມາຄັ້ງແລກນີ້ແຫຼະ. ເອົາເຊເວັ່ນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝ່ອງອັນຫຍັງເຂົາເອີ້ນຕົ້ນຊັນຕາຄອດບໍ່ນີ້ ປ້າໂອ. ເຈ້ນັ່ງ
ເພິ່ນບໍ່ທັນໄດ້ເກັບເນາະ.
ເອີ ງາມເດ້ນີ້. <laughs> ໃຫ້ເຈ້ນັ່ງກໍບໍ່ນັ່ງເນາະ.
ນີ້ພວງນັ່ງບໍ່ນີ້ກໍ
ກໍຊິບໍ່ແມ່ນວ່າເພິ່ນເຮັດໃຫ້ນັ່ງເດ້ຫາ.
ເອີ ອີຫ່າ
ເພິ່ນເຮັດໃຫ້ເຮົານັ່ງຖ່າຍຮູບໄດ້ມັ້ງນະ. ເອົານັ່ງ
ແມ່ນຢູ່ທາງຫັ້ນເນາະ. ຖອດເກີບພຸ້ນໄດ້ ເກີບມັນຊິໄດ້ໃຫ້.
ເອີ ດຽວຖ່າຍຮູບໃຫ້. ໂອ້ ເປັນເດັກນ້ອຍອີກ. <laughs> ງາມແທ້ ງາມແທ້ລູກ.
ຫົວຂວັນນະຫາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຫົວຂວັນກັນນະ.
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ເຫັນ ຈະປິດໝາກ. ໂອ້ຍ ງາມ ກ້ອງຂ້ອຍງາມຊັດເຈນນີ້.
ງາມບໍ່?
ເອີ ດຽວຊິສົ່ງໄປໃຫ້ດອກມັນນະ. ເຫັນມາແລ້ວມາຖ່າຍຮູບເສີຍເນາະ. ຕາຍ ຕາຍເຈ້. ໂອ້ ສັດງາມອີ່ຫຼີ. ຄືເຊເວັ່ນທີ່ວ່າເຮົາບໍ່ເຄີຍເຂົ້າມາເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ເດ້. ເອີ ໄດ້ຂອງຂວັນ. ລຸກມາເຈ້.
ສັ່ງຂ້ອຍເຮັດແນວນັ້ນແນວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວວ່າຂ້ອຍລຸກມາ.
ເອີ ມາເຊເວັ່ນມີໝ່ອງເຮັດ ເອີ ແມ່ນຢູ່ເນາະ.
ເອີ ເຮົາກໍຢາກມາ.
ອັນໃດເຊເວັ່ນເຮົາບໍ່ຕັ້ງແຕ່ເລີ່ມເຂົ້າມາຄັ້ງແລກນີ້ແຫຼະ. ພາເຈ້ເຂົ້າມາເດ້ ເພິ່ນພາເພິ່ນມາທ່ຽວ. ເຈ້
ເຂົ້າມາແລ້ວ ເຮົາບໍ່ເຄີຍມາເຊເວັ່ນຕົວນີ້ຈັກເທື່ອ.
ແມ່ນ
ອັນນີ້ 10 ບາດ ມັນນັ່ງກົງ ມັນມີຈັກອັນ.
ເອີ ຄືຖືກແທ້.
ເອີ ເຂົາໂປຣໂມຊັນບໍ່ຈັກ ອັນນີ້ເອົາໄປ.
ໃຫຍ່ກວ້າງນີ້ເນາະ ເຊເວັ່ນເນາະ ເຊເວັ່ນນີ້ໃຫຍ່
ກວ້າງຢູ່ເນາະ ມາເຖາະ ຄົນບໍ່ຫຼາຍນະ.
ເພາະວ່າເຊເວັ່ນມັນເປີດໃໝ່ ຄົນ
ເປີດໃໝ່ ມັນຊິມີແນວໂປ ມັນກໍບໍ່ມີບໍ່ ເບິ່ງ.
ມາເຊເວັ່ນນີ້ເຫັນກາເຟລາວພີ່ນ້ອງ. ປ້າ ກາເຟລາວ ຢາກກິນຂອງລາວ ລອງເບິ່ງກ່ອນ.
ເອີ ລອງເບິ່ງກັນເນາະ.
ເຈ້ເອົາຫຍັງລະ?
ຈັກແລ້ວ ຂ້ອຍບໍ່ຈັກຊິເອົາ.
ມາເດີ ກາເຟບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງດອກ ມາເຮົາກໍກິນແຕ່ກາເຟ.
ເອີ ເນາະ.
ນີ້ ກາເຟລາວພີ່ນ້ອງ ກິນກາເຟລາວ ກິນກາເຟລາວ. ໄຟເບີ. ກິນດີຫຍັງ ດີຖ່າຍ
ດີທັອກລຳໄສ້.
ພໍໄດ້ກາເຟລາວແລ້ວ
ຖາມຄືວ່າໄດ້ 10 ບາດບໍ່ ໄຟເບີກັນ.
ມັນຖືກບໍ່? ມັນຊອງນ້ອຍ ແຕ່ຊື້ວ່າຫັ້ນຊອງບັກໃຫຍ່ມັນກໍບໍ່ ເອີ ຂ້ອຍບໍ່ຫານກິນ ກິນເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວ ໂອ້ ກໍເຈັບທ້ອງ ເຈັບແບບນ້ຳລາຍແຕກ ນ້ຳລາຍແຕກ.
ເຂົາບໍ່ໄດ້ເຈັບລະ.
ຈັກຊອງນີ້ແຫຼະ ພວກເພິ່ນຊື້ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ ແພງຫຼາຍ ມີໜ້ອຍຊອງເພິ່ນວ່າ.
ຈັກຊອງເບິ່ງຕິ
ຈັກເບິ່ງ ເບິ່ງເບິ່ງ.
ໂອ້ຍ ຫຼາຍຊອງເຕີບຢູ່.
ຫຼາຍຊອງຈັ່ງໃດ ເບິ່ງຈັກຊອງ.
ນ້ຳໜັກ 10 ກຣາມ.
ຫັນເບິ່ງຊອງເບິ່ງ. ນີ້ເດ້ ຫ້າຊອງ.
หาซองเท่าไรหั่น 40 เท่าใดโป 49 บ่
49 บาท.
ซອງລະ 10 ບາດ ກໍຊິວ່າແພງຄືລາວເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ກາເຟລາວກໍບໍ່ໃຊ່ຍ່ອຍເນາະ ແພງເນາະ. ອີຫຍັງມັນຄືມີຮູຈັ່ງຊັ້ນ?
20 ກຣາມ ບໍ່ ອັນນັ້ນ
ຫ້າຊອງ.
ຫ້າຊອງ.
ນີ້ຄືເປັນຮູແນວນີ້ ມັນເປັນຫຍັງ ມັນຊອດບໍ່?
ອໍ ເອີ ມັນຊອດ. ໄດ້ເອົາອອກແລ້ວ.
ຢູ່ໃສເດ? ຢູ່ລຸ່ມເດ້ເຈ້ ຫັ້ນເດ້ ໝ່ອງນີ້ຫັ້ນ. ເອີ ຫັ້ນແຫຼະ. ໂຕນີ້ກໍລາວຄືກັນເນາະ ຊຸມນີ້ນີ້. ແມ່ນບໍ່ນີ້? ນີ້ກໍລາວບໍ່ນີ້? ເອີ ງາມເດ້ຊອງນີ້. ລາວບໍ່?
ຈັກຊອງບໍ່?
ມັນກໍ ເອີ ກາເຟລາວຄືກັນ.
ເອີ ຫາຊອງຄືກັນ.
ຄືກັນ ສີດຽວ. ອັນນີ້
ເອົາຕົວໃດມັນ?
ເອົາຕົວສີຂຽວ ເຄີຍກິນສີຂຽວ ແຕ່ຕົວນີ້ເຮົາບໍ່ທັນເຄີຍ ຮອບໜ້າເຮົາຈັ່ງມາເນາະ. ນີ້ເດ້ ສີນີ້ບໍ່ທັນເຄີຍ ຫຼືວ່າຊິກິນໄດ້ບໍ່? ອີຫຍັງດຽວນີ້ໂຕນີ້ ຊາບໍ່ໂປນຫຍັງນີ້? ອ່ານ
ອາເມລິກາໂນ່.
ໂອ້ ກາເຟໄທບໍ່?
ລາວ
ລາວໃນໃສບໍ່ມີຕົວໜັງສືລາວ?
ນີ້ເບິ່ງທີ່ຍີ່ຫໍ້ດຽວກັນ.
ມັນກໍຕ້ອງມີຕົວໜັງສືລາວແດ່ ແຕ່ວ່າ
ເບິ່ງ
ກາເຟນີ້ຂອງໄທນີ້.
ແມ່ນໃຊ່ບໍ່?
ໂອ້ ຊິມາຄືກັນເນາະ ເຫັນເນາະ. ເອີ ລາວ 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 ເບິ່ງເອົາຊິເບິ່ງ.
ເຂົາບໍ່ເຮັດແນວນີ້ ມັນກໍອ່ານບໍ່ໄດ້ເດ້ ບາງຄົນ.
ຫາເບິ່ງກ່ອນຕົວໜັງສືນີ້ ຄັນເຮົາບໍ່ ເຮົານີ້ ຄັນເຮົາເຫັນຕົວໜັງສືລາວ ເຮົາຈັ່ງໝັ້ນໃຈນະວ່າຂອງລາວ. ໂອ້ຍ ເດ້ໆໆ ກາຫຍັງເກາະ ກາເຟລາວ. ນີ້ເດ້ ກາເຟລາວເພິ່ນວ່າ.
ເອົາ ເວົ້າບໍ່ເປັນ.
ເອົາ ລາວກໍມາຮອດໄທເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແຕ່ແນວຢາກເນາະ. ອີຫຍັງລະຫະ?
ນາຍົກເກີດ
ແມ່ນບໍ່? ຄືວ່າມີເປັນເມັດໆ.
ໂອ້ຍ ໜາມັນນີ້ເວລາເຮົາກິນ
ອໍ ເປັນຕາແຊບ. ມີຈັກບາດອະ? 15 ບາດເດ້.
ວ່າ ພີ້ 22 ບາດ.
ແຕ່ສອງເອົາເບິ່ງ ລອງຊີມເບິ່ງຫາ. ຄັ້ງແລກຊີມກໍລອງໄປໂລດ ບໍ່ເຄີຍກິນແບບນີ້ນະ ບໍ່ເຄີຍກິນ
ເອົາເນາະ.
ເອີ ເອີ ເອົາ ຂ້ອຍຈ່າຍເອງຂ້ອຍ.
ຈ່າຍເອງ ຈ່າຍເອົາ.
ເອົາ ຂ້ອຍຖືຊ່ອຍໃຈຕົນຈ້ະ. ເອີ ມັນມີອັນນີ້ເດ້ ອັນໂຕ ຢ້ານຊິເປັນຄ້າຍໆໄອຕິມບໍ່ຈັກ. ບໍ່ເລີເຈ້
ເວລາເຮົາເປີດກິນນະ ເຮົາກໍຈັ່ງເອົາມາຕັກໂລດ.
ບໍ່ເລີເຈ້ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍກິນເດີນີ້ເດີ ຂ້ອຍຊິລອງໃຫ້ເພິ່ນກິນເນາະ. ເອົາເບິ່ງ ພາເຂົາກິນແນວໃດ ເພິ່ນກໍຊິລອງກິນຄືເພິ່ນ.
ລອງເບິ່ງເນາະ.
ເອີ ໄປ ເອົາ ໄປຍ່າງຕະຫຼາດເດ້ບາດນີ້ ບໍ່ເຄີຍມາຍ່າງເຊເວັ່ນໃຫຍ່ໆ ພາເພິ່ນມາຍ່າງພີ່ນ້ອງ ໄປຍ່າງຢູ່ເຊເວັ່ນກໍເປັນໃຫຍ່ບໍ່? ເອົາ ລອງ ຈະຢາກ ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍກິນອີ່ຫຍັງອັນນີ້ ອີ່ຫຍັງເຈ້ ເຈົ້າຢາກບໍ່? ລະວັງລົ້ມໄດ້ມາຕັ້ງແຕ່ມື້. ເອົາ ກິນ ກິນ ກໍບໍ່ເຄີຍກິນ ກໍໄດ້ກິນຄັ້ງແລກນີ້ແຫຼະ. ເອົາ
ກິນຈັ່ງໃດລະບາດນີ້?
ແກະເອົາ ດຶງອອກມາຕິ.
ຄືວ່າມີບ່ວງຕາກ
ບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນໄດ້ຊອດຫັ້ນ. ໂອ້ ຕີຕົນ ດຽວໄປບັງລົດເຂົາໄດ ໂອ້
ຍ ລົດເຂົາບໍ່?
ໂອ້ ມັນກັດໂດດບົງ.
ໃສ ມັນເປັນຈັ່ງໃດ?
ຄວາມຮ້ອນ.
ຮ້ອນບໍ່? ໂອ້ ຫັ້ນເດ້ ຊອດຈ້ະ ເອົາກິນເບິ່ງ ມັນແຊບບໍ່?
ໃສ່ຊ້ອນ.
ບໍ່ ມີແຕ່ຊອດ ຊອດ ຊອດມະເຂືອເທດ. ຫ້ວຍ ຈະຢາກ ຢາກຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ບໍ່ຢາກຊອດກໍບໍ່ຕ້ອງຊອດ ມັນຕົກຫັ້ນບໍ່ໄດ້ກິນແນ່ເຈ.
ເອີ ມັນຮ້ອນເດີເຮີ້ຍ.
ຫັ້ນນະ ນັ່ງຢູ່ຫັ້ນໄດ້ຢູ່ ນັ່ງໂລດ ເອີ ນັ່ງໂລດ ເອີ ເຮັດຄືບໍ່ເຄີຍກິນ.
ບໍ່ ບໍ່ເຄີຍກິນ ອັນນີ້ແຕ່ປາກ
ທີ່ລາວເຫັນຕານຊ້ອນ ດຽວຈັກມື້ໄປກິນອັນໄອຕິມຢູ່ອັນນັ້ນນະ ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຂົ້າບໍ່ເປັນ ຈະພາຂ້ອຍເຂົ້າເອົາ.
ຫຍັງ?
ໄອຕິມຢູ່ຕະຫຼາດໄທຫັ້ນ ຈະພາຂ້ອຍເຂົ້າເອົາ. ຊີມເບິ່ງວ່າແຊບ. ໂອ້ຍ ເຂົາໃຜຊິໄປລາດຄືເພິ່ນຫັ້ນ.
ລາດໃສຊະ?
ເຂົາກໍລາດໃສ່ຈານກາງ ແຕ່ວ່າ
ເອົາ
ເອົາກິນໄປໂລດ ເຮັດຈັ່ງໃດກໍໄດ້ຄືກັນແຫຼະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍກິນນະເຮີ້ຍ.
ບໍ່ເຄີຍອີ່ຫຼີຫັ້ນແຫຼະ.
ເອີ ເຮີ້ຍ ຈະໜຽວໜຶບໜັບ ຄືຊິແຊບ. ແຊບບໍ່? ເຮັດໜ້າຄືບໍ່ແຊບນີ້.
ແຊບ.
ແຊບບໍ່? ເຈົ້າບໍ່ເຄີຍກິນ ເຈົ້າບໍ່ນໍອອກ.
ເອີ ເຫັນມັນຍ່ວຍແນວນະ.
ເອີ ມັນເປັນລົດຊາດ ລົດຊາດເປັນແບບໃດຄະ? ລົດຊາດ
ຫອມ.
ຮະ? ມັນເປັນແບບຊີດຢູ່ບໍ່?
ເອີ
ນີ້
ເອົາລອງຊີມເດີເຈົ້າ. ເອີ ແຊບ ບາງຢ່າງມັນປຽກມັນຊອດ.
ໂອ້ ບັດນີ້ແຊບບໍ່ບັດນີ້? ນີ້ແຫຼະ ຢາກກິນຂອງຍາກ ບໍ່ໄດ້ຍາກເດ້.
ໂອ້
ແລ້ວຂ້ອຍຊິຊີມເດີພີ່ນ້ອງ. ອີຫຍັງນີ້ ເຂົາເອີ້ນເບີເກີບໍ່?
ອີສັງຊື່ກໍອ່ານ
ຊິວ່າແຕ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ ຊິວ່າຕັ້ງແຕ່ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍກິນ ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍກິນ. ເອີ ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍກິນເນາະ.
ບໍ່ ເອົາບໍ່ຊອດ.
ມັນເປັນແບບນັ້ນມາໂປ
ມັນຫອມ
ແຕ່ວ່າກໍແຊບຢູ່ເນາະ.
ແຕ່ມັນຫອມຈັ່ງໃດ?
ຄືຫຍັງເນາະ?
ນີ້ນະ ຂ້ອຍຢາກເຮັດຄືບິດອີຫຍັງນີ້ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ມັນຄ້າຍໆ ແບບປູຂະໜົມຈີບຫັ້ນນະ ຫຍັງປູຈີບເນາະ.
ເອີ
ເອີ ຫອມໆ ແບບນັ້ນ ລົດຊາດມັນຊິກິນແບບນັ້ນ ປູຈີບຫັ້ນ ຂະໜົມຫຍັງຊື່ເອີ້ນ ປຸງຈີບ ປູຈີບ ຂະໜົມຈີບຫັ້ນບໍ? ແນວທີ່ເຂົາສັກຫັ້ນນະ ຂະໜົມຈີບ ແລ້ວກໍເຂົາເອີ້ນ ເອີ ນີ້ເນື້ອຂ້າງໃນມັນນີ້ ເນື້ອຂ້າງໃນມັນຈະຄ້າຍໆຂະໜົມຈີບ.
เจ้ากินบ่ทันถึงใส่มันดอกให้มันถึงใส่มันเรื่องน่ะบ่
แซ่บแซ่บ
เอาบ่สอน
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เอามากินก่อน ต่อไปสงสัยสิติดใจบ่จัก
เออแซ่บแซ่บกงจะบ่ทันฮอดใส่มัน
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บเพิ่นบ่เคยกินข้อยก็บ่เคยกินแต่ที่ว่าแต่เพิ่นบ้านนอกข้อยก็บ้านนอกคือกัน
เอาจะบ่ทันถึงใส่มันเอาจากโน่นจากเครื่องน่ะ เดี๋ยวเขากิน
ฮอดบ่อยากอิ่ม
ตัวนี้มันสิแซ่บบางอย่างเฮายังเฮาฮอดใส่
คนเฮ็ดงานก็สิได้สิได้ มันเป็นกุ้งหรือปูอัด
แย่ไหม
อืม ถ้าจะมากินจะ
อันนี้เฮาบ่ทันฮอดใส่มัน
สิเก็บไว้ให้เขาสิให้จ้ะ
เออเดี๋ยวก่อนกินเดี๋ยวก่อน
แซ่บอยู่เนาะ
เออบางหันเฮาบ่ทันฮอดใส่มัน
แม่นอยู่ แซ่บแซ่บเดี๋ยวน้ำมากินใหม่ นะ
แซ่บเนาะ
เออกินถ้าเราหิวข้าวแห้งเรากินเดียวเอาอีกผู้เดียวค่ะ เนาะ
อืมแซ่บแซ่บ
ไปตลาดต่อเฮาบัดนี้
ไป
พี่น้องเอ้ย
น้ำแพ็คหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ออกจากกันเซเว่นก็มาเอกภาพต่อมาเอาน้ำให้เจ้เพิ่นสิเอาน้ำเมื่อนี่
น้ำแพ็คหนึ่ง
มาอุ๊ยตายขาพลิกขาพลิกเลย มีแต่มาเหมาว่าแต่พาเพิ่นมาเพิ่นก็มาเหมาเอาแต่น้ำเอาแต่ของสิ่งโดยค่อย
ไปแต่ข้อยไปดูตาข้อยก็เอาแต่น้ำเลยเนาะ
อืม อืมแม่น
ข้อยบ่ได้เอาอิหยังดอก
เอามาข้อยสิถือให้จักหน่อยสิเก็บขาเก็บแข้ง
อืม
วางลงเจ้วางลง
อืม
ได้น้ำแพ็กหนึ่ง <chuckles>
บ่ได้อิหยังดอกได้แต่น้ำ
บ่ได้หยังได้แต่น้ำเนาะ เอาโลดเจ้ ถ้านานๆทีหนึ่งแล้วข้อยพาเจ้ามาฮะ
เนาะ
เจ้าเอาโลด ตัวละชาได้30 บาทสองตัว50ได้หั่นเจ้
แม่นใช่บ่
เออสองตัวให้เด้นี่สองตัว50 บาท พาเจ้มาย่างก็ซ้ำพาเรามาเบิดเงินเด้อพี่น้อง
เออจักเพิ่นสิพาข้อยมาเฮ็ดหยัง
<chuckles> ว่าเฮ็ดหยังก็เอาเฮ็ดหยังก็เอา เผื่อเพิ่นสิซื้อไปนุ่งนอน
แม่มึงแน่ที่มันเข้าบ่ได้เลยนี่พี่น้องเอ้ยเข้าบ่ได้เด้อ
บ่
แนมเด้อเด้อนี่เด้อ
งามแน่
นี่แหะ มันก็ซ้ำอันนั้นมันก็ซ้ำมันผ้าดี
อืม ผ้าดีนะโต
มันก็ซ้ำเฮ็ดกระบอกใส่ไผ่ หายืดๆเบิ่งดู
สองตัวนี่เด้สันตัวนี้สีนี่เด้ป้าโอนี่ นี่นี่สีนี่นี่
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คักหลาย เออตัวนี้คักเฮ้ย
เบิ่งเจ้เลือกเสื้อผ้า ได้แล้วบ่ เออตัวนี้เด้อสันนี่เจ้นี่ผ้าดีนี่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 
ใช่
นี่ ผ้านอน
โอ้ยจะได้เฮ็ดจังหันเอาเขาพอดีซ้ำ
นี่นี่ได้สันสีดำนี่
กระบอกไม้ไผ่แล้วนะ
สีดำนี่ผ้าดีนี่
สีดำบ่
อืม
เออสีดำผ้าดีเนาะ
เนาะ
ว่ามันบ่เห็นหอดใสมันก็เป็น
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยสิกราบซื้อของเรียบร้อยมาแต่มาย่างตลาดค่ะ
อืม
ของเต็มมีหยังแหน่ได้มีไรบ่ผักขาดค่ะ
เออใส่ผักขาด
โอ้เห็นเออข้อยอยากเอาได้ผักขาดกับต้มเราก็ต้องใส่ผักขาดพาไปต้ม
ขาดเออ
อันนี้แค่นี้ดอกมันต้มบ่เฮิงเนาะโป
เออบ่
เนาะ มันบ่คือใส่เครื่องในมันพู้
จักแล้วก็ แล้วก็ ซื้อได้สามถุงซื้อตามได้สาม
ผู้ดีพู้ ซ้ำสิซื้อทีหลังบ่มาได้บัดนี้เฮิงๆเติบแล้วจึงสิมาจังสิบ่เบิดเงินบ่จังบ่เบิดคำเนาะ บ่ได้พาโปมาพาเรามาเสียเงินได้แนวนี้
เฮ็ดอิหยังก็อยากซื้อว่าจังว่า
เออเตรียมสมุกสุดท้ายพี่น้องก็บ่เมินเด้
บ่พอได้ออกแล้ว
หนูไปนี่ ตอนจบนางเอก มันถูกกันตัดออกอยู่ดอก
ฮะ
มันกันตัดออกว่ามาแต่ตลาดเราไปตลาดกันแล้วก็พาวแล่นมา หาสมบุกสมบัติมาหาเฮ็ด
จะเว้าคือได้เฮ้ยสมมุติสมบัติ
อิหยัง เฮ็ด เอ้าเราไปตลาดก็แล่นสมบุกสมบันแต่โปเมาแต่อันนั้นพ่อมาเอาจริงๆ
บ่หรือว่ามึงสมมุติสมบัตินำกูหาบ่
ข้อยเว้าเจ้าเพราะว่า
พาหมอมาเนี่ยค่ะพาหมอ
นางเอกนี่ข้อยเว้าหัน
พี่น้องเอ้ยเขาสิขายหน้าเพิ่นนะฮะ
เออ มันน่ะข้อยบ่ได้บอกเพราะว่าพากันไปตลาดนางเอกเพิ่นก็มากับสมบุกสมบัน
เออย่านว่าอย่าเพิ่นย่องเพิ่นเอง เพิ่นสิมา
พามาเฮ็ด
FC ก็ว่าอยู่แล้วค่ะ
ว่าจั่งใด
ป้าโอเป็นนางเอกช่องครูจอยกับแม่น้องสแตม
เออก็แม่นแต่ว่า นางเอกข้อยก็ข้อยให้เพิ่นยกให้
นะเขาเปิดช่องก็เป็นโลดเห็นโลด
ยกให้มันเป็นช่องเออ ข้อยเปิดช่องข้อยบอกว่าข้อยยกเพิ่นให้เป็นนางเอกช่องข้อยเนาะ
จ้าจะเป็นจังหวะ
เพิ่นก็พาออกมาให้พวกนี้เพิ่นมาปิ้งหอมให้อันน้องสะใภ้พร้อม
อืม
ต้มอิหยังอะนะ ไอ้ตน
ต้มต้มอิหยังมาม่า
บ่แม่นเด้บ่แม่นว่าข้อยว่าสิเฮ็ดยามใดเพิ่นก็บอกว่าบ่กูสิเฮ็ดเองกูเกะกะเพิ่นว่าเพิ่นบ่
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยคันเฮ็ดเพิ่นก็ถามข่อยโลดนั่นอันนี้อยู่ไสอันนี้อยู่ไสข่อยก็
หยัง เอ้าก็แม่นแต่ว่าเฮ้ย เออ
ว่าโอ้กูเฮ็ดเองกูสาบานมัน
ก็นาง อันมาแต่ตลาดก็ค่ำแล้วเนาะ ข้อยก็พาเอาเมือคือกันได้เฮ็ดของข้อยก็สมบุกสมบันแล่นเอาได้ค่ะ หายลูกแต่พัดตะพื้ออยู่
โอ้ได้ข่อยก็ย้านหอมเจ้า
เดี๋ยวสิสอนเรื่องอีน้ำตาลกับสแตมให้เจ้าฟังมาขอปิดกล้องก่อน
ติดกันบ่
อันคลิปนี้ก็ขอลาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องมาแต่ตลาดแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่แหละมาต้มหยังก็โปเนี่ย
เดี๋ยวข่อยหันมาต้มมา
ต้มม้ามเนาะ
แล้วก็จี้หอมสิตำแจ่วปลากระเตา
เออ เออเพิ่นจี้หอมสิตำแจ่วปลากระเตาของแนวเพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ดการเฮ็ดงานเขาก็ใช้เพิ่นนั่นแหละเออ งานการบ่ได้เฮ็ด ให้เพิ่นเฮ็ดแต่กินเนาะเฮ็ดแต่กินให้เลี้ยงผัวแหน่เลี้ยงเบิดซุคนแล้วบัดนี้
เออ ก็เอาน้ำมาใส่ในจักหน่อยอย่าเค็ม
เอาน้ำบ่
มันน้ำหน่อยเนี่ยเออพอได้สวดน้ำหน่อยเนี่ย
โอเค บ๊ายบายเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่น
ล้างขวดเด้อ